วันนี้นะคะก็ใกล้หวยออกแล้วค่ะมาทำบุญนะคะ ก็เลยลองเสี่ยงดวงดูโดยการจุดธูปนะคะ จุดธูปขอเลข ดูมีทั้งของแม่ของน้าแล้วก็ของแม่นะคะ ที่นี่วัดท่าไคร้ นะคะ ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะ <coughs> นะคะ มีต้นโพ ใหญ่มากเลยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากนะคะ ก็มาขอโชคขอลาภมากราบขอให้อยู่ดี อยู่ดีนะคะร่มเย็นเป็นสุข คนก็นิยมมากราบไหว้ขอพรกันที่นี่นะคะ คาถาบูชา หลวงพ่อใหญ่วัดท่าไคร้ค่ะ ข้างหน้านะคะก็จะเป็นเรือนะคะ เป็นเรือโบราณที่ขึ้นมาไม่แน่ใจว่าจากแม่น้ำที่ไหนหรือแม่น้ำโขงนะคะ ต้องเช็คประวัติอีกทีนึง เลขของแนนซี่เริ่มขึ้นแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าตัวเลขคืออะไรคะ มีใครเห็นบ้างคะว่าเลขคืออะไร เลขตัวเลข เลขแรกของแนนซี่อะค่ะ ตัวเลขอะค่ะ ไม่แน่ใจว่าตัวอะไร นี่ของน้า น่าจะเป็น02เนาะ นี่ของแม่ น่าจะเป็น16ดูให้หน่อยค่ะว่านี่เลขอะไรคะ ปันนะคะ ก็ได้มาจากใต้น้ำโขงนะคะ ก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ใครที่ถูกหวยนะคะ เขาก็จะซื้อชุดไทยนะคะ มาบูชานางฟ้านะคะ ตรงนี้นะคะ ทางขึ้นทางนี้แม่ เสียดายไม่ได้เอาแป้งฝุ่นมาด้วยค่ะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรือเอามาจากไหนนะคะ ก็น่าจะเป็นไม้ตะเคียนนะคะ เห็นเลขอะไรกันไหมคะ ขอเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ลูกมีโชคมีลาภ ขอให้มีเลขโผล่ขึ้นมาด้วยเถิด เห็นเลขกันอะไรไหมคะ
ยายใส่ขึ้นมาโลดยาย ยาย โอเค น้ำมาใส่กับมาใส่
นี่ค่ะเรือโบราณมากเลย เอามาจากน้ำโขงนะคะ ชื่อว่าเรือกำปั่น เนี่ยค่ะเป็นชุดไทยที่คนก็มาบูชากันนะคะ ขอกันนางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอกับแม่ย่านาง เดี๋ยวขอดูหอยกันนะคะ ค่ะเรือเอามาจากใต้น้ำโขงนะคะ คนถูกหวยกันเยอะแยะเลยค่ะ ก็มาอยู่ที่วัดท่าไคร้นี่หลายปีแล้วนะคะ แนนซี่ก็เพิ่งมาเจอในวันนี้เสียดาย ไม่ได้เอาแป้งฝุ่นมาด้วยค่ะ